วันนี้นำเสนอเมนูต้มส้มไก่ครับ ต้มน้ำใสนะครับ สูตรเมืองครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ใส่ตะไคร้นะครับ หอมแดง ใบมะกรูดนะครับ มะเขือเทศนะครับ ใส่ลงไปแล้วต้มให้มันเดือดนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ จากนั้นนำไก่ที่สับแล้วนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ไก่บ้านนะครับ ไก่พันธุ์ได้หมดครับ แล้วแต่ชอบครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วต้มให้มันสุกนะครับ ตอนนี้ไก่สุกนะครับ ทำการปรุงรสนะครับ ตอนนี้ใส่พริกสดลงไปนะครับ พริกขี้หนูครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนครับ บีบมะนาวลงไปครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับ จากนั้นผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วต้นหอมนะครับ ต้นหอมใบหอมนะครับ ใส่ลงไปเพื่อความหอมนะครับ เสร็จพร้อมเสิร์ฟครับ FC ครับ วันนี้มากินต้มส้มไก่ด้วยกันนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มาชิมดูนะครับ เมนูแฮงเหล้านะครับ เมนูนี้กินได้นะครับ ชิมดูครับ FC มากินด้วยกันครับ ชิมดูนะครับ FC มากินด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ